สวัสดีครับวันนี้พบกับผม SarA9 อีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมจะมาเล่นตัวละครชูนะครับในตำแหน่งของ EXP Lane นั่นเองนะครับแล้วก็เหมือนเดิมนะครับก็จะมาบอกตัวละครที่สามารถแก้ทางชูได้แล้วก็ไอเทมที่เอาไว้ป้องกันชูนะครับผมแล้วก็อย่างที่ผมได้ย้ำไปทุกคลิปนะครับว่าอาจจะมีตัวละครที่สามารถแก้ทางชูได้มากกว่านี้นะแต่ผมก็ไม่ได้ยกมาพูดทั้งหมดนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมตัวละครตัวแรกนะครับที่สามารถแก้ทางชูได้นะครับนั่นก็คือโฟเวียสนะก็อย่างที่ทุกคนรู้กันอยู่แล้วนะครับว่าตัวละครโฟเวียสเนี่ยถ้าเจอตัวละครที่มี skill ในการเคลื่อนที่เยอะๆเนี่ยโฟเวียสชอบอยู่แล้วนะครับเพราะว่าจะทำให้ตัวละครโฟเวียสเนี่ยเก็บ passive ได้ง่ายนะครับแล้วตัวละครชูเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับ skill เคลื่อนที่อย่างเยอะนะต้องบอกเลยนะว่าถ้าชูอยู่ใน fight กับโฟเวียสเนี่ยโฟเวียสน่าจะโดดสนุกแน่นอนนะตัวละครต่อมานะครับที่สามารถแก้ทางชูได้นะครับนั่นก็คือมิซิตานะเพราะว่าตัวละครมิซิตาเนี่ยมี skill ulti นะครับที่สามารถบล็อก skill จำพวกการเคลื่อนที่ได้นะแล้วตัวละครชูนะครับก็ไม่ต้องพูดถึงนะว่าจะโดนบล็อกกี่ skill นะครับถ้าชูไปอยู่ในวง ulti ของมิซิตาเนี่ยแทบจะเล่นไม่ได้เลยนะและถ้ายิ่งเจอมิซิตา damage เนี่ยต้องบอกว่าเรารอดยากนะครับแถมตัวละครมิซิตานะครับยังมี skill หนึ่งนะครับที่สามารถดึงศัตรูมาได้นะทำให้ถ้าชูพลาดเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะโดนมิซิตาดึงไปเหมือนกันนะไม่ใช่ว่าตัวพิวๆจะไม่โดนนะครับทำให้ตัวละครมิซิตาเนี่ยเป็นตัวละครที่ค่อนข้างป่วนนะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวละครที่สามารถแก้ทางชูได้นะครับแล้วต่อมานะครับนั่นก็คือไอเทมที่เอาไว้ป้องกันชูนะครับไอเทมที่เอาไว้ป้องกันชูชิ้นแรกนะเกราะโบราณเกราะสนธยาวายุพิภพก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวละครที่สามารถแก้ทางชูได้แล้วก็ไอเทมที่เอาไว้ป้องกันชูนะครับผมเราไปดูใน gameplay กันเลยดีกว่านะครับและอย่าลืมร้านเติมเกมดีๆอย่าง Richman Shop ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้มีเงินคืนเติมได้ 24 ชั่วโมงเติมเกม Mobile Legends บนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด 10 เดือนเติมเกมชั้นนำได้ทุกเกมจ่ายได้หลายช่องทางแถมเติมได้ทั้งเว็บไซต์และไลน์เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น โอเคครับตอนนี้ก็มาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับผมตัวละครชูเนี่ยเป็นตัวละครที่ไม่ตก meta จริงๆนะเพราะว่าคนที่เล่นชูเก่งๆเนี่ยจะเอาไว้เปิดไฟก็ได้นะครับทำจังหวะได้นะซีซีแน่นนะครับแถมยังมีความพิ้วอีกนะ แล้วตอนนี้ผมหยิบชูมาเป็น damage นะไม่ได้เอามาเล่นเป็นสายแท้งนะครับ ตอนนี้เรายืนชนเลนกับอาลูกานะครับ เริ่มมาก็เจอกันเลยครับอาลูกา ต้นเกมถ้าไม่มีโอกาสเนี่ยผมจะพยายามไม่บวกนะครับ เพราะว่ากลัวอีกฝั่งมา gank ด้วยนะ ไอเกียวอยู่เลนกลางครับน่าจะเล่นคู่กับช้างอื่นนะ
理解するだけでは足りない。生かしていくべきだ。
ก่อนไปครับต่อเลือดเขาซะหน่อยนะ แต่ต้องบอกว่าตัวอาลูกาเนี่ยค่อนข้างแพ้ทางเรานะในช่วงต้นเกมนะครับเขายังไม่ค่อยมีไอเทมด้วยนะถ้าเกิดว่ามีจังหวะเล่นได้ก็จะเล่นนะ แล้วดูเหมือนว่าอาลูกาเขายืนรอ creep นะไม่ได้เคลียร์ creep นะครับน่าจะรอให้ creep มาชนใกล้ๆบ้านนะจะได้เคลียร์ง่ายๆ งั้นเราก็เล่นเลยครับ อาลูกาเจ็บนะ
武術は傷つけるためではなく、
และเจ็บอย่างนี้ก็ flick เลยฮะ โหและโดนฉางเอ๋อมาอย่างเจ็บ
いつからでも遅くない。
แต่ยังดีนะตอนนี้เขาไม่ได้เอาเพิงวอดมานะครับฉางเอ๋อเอามาเป็น flicker นะ ถ้าเป็นเพิงวอดนี่ไม่แน่นี่อาจจะตายไปแล้วครับ
この私を倒せる人はいない。
เลนล่างได้เกียนเจอร์นะหลิงไปเล่นถึงหลังป้อมเลยฮะ ส่วนเลนกลางไม่มีคนมากันนะ
考える。
อามอนอยู่กิ้งก่านะ
感じろ。
แล้วเหมือนเลนล่างจะมีประเด็นครับ
この私を倒せる人はいない。
ถ้าผมแย่งได้นี่เลเวล4 เลยนะ โอ้โหแต่เขาได้
武術は傷つけるためではなく、断りを教えるためのもの。
รีบเคลียร์ creep ครับ และเพื่อนเรามาเต่าแล้วนะ
考えるな。感じろ。
เหมือนอีกฝั่งจะเจ็บนะครับมาเต่าไม่ได้นะ ถ้ามีใครมานี่น่าจะได้นะครับ
自分自身のことがわからないのは厄災だ。
และเป็นไทเกียวครับพอเป็นไทเกียวก็ไม่ค่อยอยากเล่นสักเท่าไหร่นะ กลัวว่าจะปิดไม่ได้นะครับต้นเกมไอเทมเราไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับ
理解するだけでは足りない。生かしていくべきだ。
และเหมือนอลูกาจะหายนะไม่รู้ว่าไปไหนนะครับ
速さは無敵だ。
Ult is ready.
いつからでも遅くない。
โอ้โหแล้วมากับอามอน โอ้โหแล้วฟิก cooldown เสร็จพอดีครับเสียดายนะ
何も理解するだけでは足りない。
ตอนนี้อลิเทลเราเงินเยอะสุดนะ ข้างล่าง2คนครับอามอนตรงกลาง ได้ไหมอามอน น่าจะได้นะครับมีคนรับอยู่นะ แต่เพื่อนเราเอาสุดซะด้วย
この私を倒せる人は
เป็นแองเจล่านะที่ได้ ไทเกียวแถมมาอีกนะครับ ก็ว่าอยู่นะอลูกาไปไหน
自分自身のことがわからないのは厄災だ。
เราเล่นได้นะ จ่ายแก้แค้นครับ แต่ก็ไม่รอดนะเพราะว่าเขาโดน damage ไปเยอะแล้วนะครับเพิ่งจ่ายแก้แค้นนะ
速さは無敵だ。
แถม damage ชูครับแรงอยู่แล้วนะ เต่าใกล้จะเกิด
感じろ。
ตรงเต่ามีอยู่2นะครับ มีเกนเจอร์อีก1นะแต่ป่าเขาก็น่าจะไปเต่าด้วยนะ
いつからでも遅くない。
อลูกาขึ้นมาเลนบนครับ แต่เจ็บหมด
武術は傷つけるためではない。
มีอัลมอนด์นะเมื่อกี้เห็นอยู่ โอเคครับไม่รอดถ้าเขารอดมาเราก็รอเก็บนะ
この私を倒せる人はいない。
ยืนใกล้ป้อมเกินครับโดนป้อมตีมาหลายเม็ดนะเมื่อกี้
自分自身のことがわからないのは厄災だ。
แต่ได้ป้อมกลางมาแล้วฮะ และเราได้ไอเทมดาบฉะมาแล้วนะครับ ส่วนอลูกาเขาเลือกดันป้อมสุดนะ
速さは無敵だ。
โอกาสรอดยากครับ เพราะว่าเขากะจะแลกป้อมนะแต่ป้อมเรายังไม่แตกนะครับ
武術は傷つけるためではなく、断りを教えるため。
ส่วนอารีเทลเล่นลึกจัดครับมีแองเจล่า ผมไม่อยู่นะ ได้ไทเกียวมาครับ
いつからでも遅くない。
แต่เพื่อนเราเล่นสุดจัด โอ้โหช้างเอ๋อเกือบตายไปด้วยนะ
理解するだけでは足りない。
ตอนนี้เรายังไม่มี flicker นะครับ
感じろ。
แล้วมาหรือเปล่าไทเกียว
武術は傷つけるためではない。
โอ้โหโดนไถ นึกว่าจะได้ไทเกียวก่อนนะเขาไถได้ก่อนนะครับ
理解するだけでは足りない。生かしていくべきだ。
และลิงเราไปอีกแล้วครับไปเล่นฉางเอ๋อนะ แต่ได้ด้วยไง
この私を倒せる人はいない。
อามอนเพิ่งฟาร์มแถวนี้ไปนะ ตอนนี้เรามี flicker แล้วครับ อาลูกาเข้ามาลึกอีกแล้วนะ
速さは無敵だ。
โอ้โหแล้วอาลูกาโดดหลุดไปได้นะไม่น่ารีบจ่าย skill เลยนะแทนที่จะได้นะครับกลับไม่ได้นะ
自分自身のことがわからないのは厄災だ。
ไทเกียวจ่าย flick ครับ และเด้ง3โอ้โหโดนแบ็คเด้งอีกนะ แต่แนวหลังไม่รอดครับโดนอาลูกา เราเล่นต่อได้นะ แต่เราอาจจะต้องรอ skill นิดนึงนะ
いつからでも遅くない。
แล้วเกนเจอร์โดนไล่มาอย่างไกลครับ ดิ่งเราไม่รอดนะ งั้นเราก็ถอยก่อนนะรอเพื่อนเกิดเพราะว่าตอนนี้ stack ดาบชาสวัสดิ์แล้วเนี่ย60แล้วนะครับถ้าเราตายมาเนี่ยไม่ค่อยคุ้มนะ
考えるな。
แล้วเหมือนอีกฝั่งจะเอาเต่านะ
感じろ。
มีอลูกาศครับตรงนี้
いつからでも遅くない。
ตอนนี้หลอดเกิดแล้วครับ เดี๋ยวเรารอดูเพื่อนก่อนนะครับว่าเพื่อนเขาจะเปิดหลอดกันเลยหรือเปล่านะถ้ายังไม่มีใครเปิดก็อย่าเพิ่งเปิดนะ
この私を倒せる人はいない。
และมีไทเกียวมาเช็คนะครับ ข้างล่างเป็นเกนเจอร์นะ
理解するだけでは足りない。生かしていくべきだ。
เลนบนเป็นอารุกะเหมือนเดิมครับ แล้วเพื่อนเราสั่งโจมตีอลีเทลไปล้วงเกนเจอร์นะ
考え、感じろ。
ได้อามอนมาก่อนครับ สวยครับได้มา4เหลือแค่ไทเกียวคนเดียวนะ ไม่ต้องรีบเล่นนะ เขาเสียหมดครับ ป้อมกลางต่อได้นะ มีเกิดมา2คนครับฉางเอ๋อกับเกนเจอร์ และหายไปเลยครับฉางเอ๋อน่าจะมี damage จากแว็กซาน่าด้วยนะไม่งั้นไม่น่าจะทีเดียวหายขนาดนั้นนะครับ ตอนนี้เราไม่ต้องเล่นสุดมากนะเพราะว่าหลิงเขาเอาหลอดอยู่นะ
自分自身のことがわからないのは厄災だ。
ดักซะหน่อยครับเผื่อมีคนมา buff นะ
速さは無敵だ。
แล้วตอนนี้ stack ดาบฉาเรา80แล้วนะครับ เหมือนว่าเขาจะไม่มานะ
武術は傷つけるためではなく、断りを教えるためのものだ。
เราเคลียร์ creep เลนล่างไม่น่าทันแล้วฮะเราเล่นตรงกลางเลยก็ได้นะ
この私を倒せる人はいない。
โอ้โหแล้วไม่ถึง ไทเกียวยังไม่ ulti นะครับ
速さは無敵だ。
โอ้โหไม่ตายอามอน ตอนนี้ได้มา2นะ แล้วเรายังไม่มี flick ด้วยครับ และมุมนี้ได้ครับ ได้มา2ครับแต่ไม่น่าจะรอดอามอนนะ
何も見えない。
แล้วจบเกมเลยนะไม่มีใครกันป้อมเลยครับเหลือแค่ไทเกียว ตอนแรกที่เข้าไปเนี่ยคิดว่าได้อามอนนะก็เลยไม่ได้จ่าย ulti นะครับสุดท้ายขาดไปนิดนึงนะครับและถ้าเมื่อกี้มี flick เนี่ยน่าจะเล่นง่ายกว่านี้นะ ตอนนี้ค่า 15 นะครับ ตาย 2 แล้วก็ assist 3 นะ ต้องบอกว่าตอนนี้ assist น้อยมากนะ assist แค่ 3 เองนะ ทำ damage ไป 47,000นะครับ ตีป้อมไป 13,000 นะ แทงไป 37,000 ครับ แล้วก็เข้าร่วม fight เนี่ย 58% นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม และเจอกัน
No way.